เป็นภาษีประเภทใหม่ ที่นำมาใช้ทดแทนการจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดิน แล้วก็ภาษีบำรุงท้องที่นำไปใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นนั้นๆ โดยไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้ของรัฐบาล เกิดการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างเหมาะสม กระจายการถือครองที่ดินด้วยความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรี วันนี้เราจะคุยกันเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันครับ รัฐบาลมีความตั้งใจในการที่จะแก้ไขปัญหาโครงสร้างภาษีเดิมที่ใช้มานานมากแล้ว แล้วก็ไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป รัฐบาลจึงได้เสนอให้มีกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งก็เป็นภาษีประเภทใหม่ ที่นำมาใช้ทดแทนการจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดิน แล้วก็ภาษีบำรุงท้องที่ โดยรายได้จากการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจะเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร หรือเมืองพัทยา รายได้จากการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จะนำไปใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นนั้นๆ โดยไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้ของรัฐบาลทำให้ท้องถิ่นมีรายได้ที่จะนำไปใช้ในการลงทุน และก็การจัดบริการสาธารณะที่มีคุณภาพให้ประชาชนในพื้นที่มากขึ้น กฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี้จะช่วยทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างเหมาะสม ช่วยกระตุ้นให้เกิดการกระจายการถือครองที่ดินด้วยความเป็นธรรม และก็ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอีกด้วย การจัดเก็บภาษีก็จะแบ่งเป็น 4 ประเภทหลักๆนะครับ ประเภทแรกก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ประเภทที่ 2 ก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ที่เป็นที่อยู่อาศัย ประเภทที่ 3 ก็คือใช้ทำประโยชน์อื่นๆ เช่น อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม โรงแรม อพาร์ตเมนต์ บ้านให้เช่าเป็นต้น และประเภทสุดท้ายก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่รกร้างว่างเปล่า หรือไม่ได้ใช้ทำประโยชน์อะไร ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างแต่ละประเภทก็จะมีการจัดเก็บภาษีในอัตราที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าการทำประโยชน์ของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นๆนะครับ อัตราภาษีจะใช้คำนวณแบบขั้นบันไดตามมูลค่าของฐานภาษีแต่ละขั้น ตั้งแต่ปีละ 0.01% ไปจนกระทั่งถึงปีละ 3% ของมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยได้เริ่มเก็บภาษีมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 เป็นต้นมา อย่างไรก็ตาม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หยุดชะงักลง รัฐบาลก็เข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงได้มีนโยบายปรับลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน อย่างไรก็ตามรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่หายไปปีละประมาณ 30,000 ล้านบาททำให้ขาดรายได้ไปพัฒนาพื้นที่ ดังนั้นสำหรับรอบปีภาษีพ.ศ.
2565 นี้ รัฐบาลจึงให้มีการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามปกติ ไม่ได้มีการลดหย่อนเหมือนช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ในปี 2565 นี้ท่านจะได้รับจดหมายแจ้งการประเมินภาษีจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสำนักงานเขตหากอยู่ในพื้นที่กทม ซึ่งจะมีรายละเอียดขนาดของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงการใช้ประโยชน์ที่ดิน ให้ได้มีการตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ แล้วก็นำการประเมินภาษีนี้ไปติดต่อขอชำระที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานเขต หรือตามช่องทางการชำระเงินที่กำหนด ซึ่งในปี 2565 นี้นะครับ ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการเลื่อนกำหนดเวลาชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างออกไปอีก 3 เดือน จากเดิมที่ต้องชำระภายในเดือนเมษายน 2565 ก็เป็นชำระภายในเดือนกรกฎาคม 2565 นี้ แต่อาจจะมีบางอปทนะครับที่ขยายระยะเวลาชำระภาษีออกไปอีก ซึ่งทุกท่านนะครับก็คงต้องติดตามจากอปทที่ทรัพย์สินของท่านตั้งอยู่ ทั้งนี้หากมีข้อมูลการประเมินภาษีที่ไม่ถูกต้อง ก็สามารถที่จะแจ้งคัดค้านการประเมินภาษีได้ภายใน 30 วัน นับจากที่ได้รับแจ้งการประเมินภาษี โดยการคำนวณภาษีนั้นจะนำราคาประเมินทุนทรัพย์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมาคำนวณตามอัตราภาษีในอัตราก้าวหน้าหรือเป็นขั้นบันได หรือตามการใช้ประโยชน์แต่ละประเภท ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยเรื่องข้อยกเว้นการผ่อนปรนอีกหลายมาตรการสำหรับการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในรอบปีภาษี 2565 นี้ ผมอยากแนะนำนะครับให้ได้ตรวจสอบที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าส่วนใดได้รับการยกเว้น ส่วนใดได้รับการผ่อนปรนบ้าง ส่วนใดที่ต้องชำระเต็มจำนวน เพื่อการวางแผนการจัดการการใช้ประโยชน์ที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้างได้อย่างเหมาะสม ก่อนที่จะต้องเสียภาษีในปีถัดไป ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ